หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีก็มีก็จองจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราต้องเป็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ย
สำคัญไว้ดื่มไว้ใช้นะคะ เราควรจะอนุรักษ์และก็ดูแลความสะอาดให้ดี ถ้า ถ้าเรา ดูแลความสะอาดไม่ดีเราก็จะไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้นะคะเราควรจะดูแลและก็รักษาความสะอาดเก็บขยะ ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ครับ ก็ เป็นคำตอบที่ดีนะครับ
ค่ะจบไปแล้วสำหรับการตอบคำถามนะคะของผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสี่ต่อไปจะเป็นการแสดงความสามารถบนเวทีนะคะ ฟ้อนรำนะคะ มาในเพลงงิ้วต่องต้อนค่ะขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
อยู่ต้องตอนละแอนอยู่แปรไปอยู่ต้องตอนละแอนอยู่แปรไปลมพัดไปไหนได้พัดไปไปต้องอยู่ ต้องอยู่ ต้องอยู่ ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อเจ้าผู้แพงสีสิวแพงสีซอยนั่นอย่าบอกผู้สายน้อยสายแลแล้วเจ้าผู้แก่เป็นแบ แบงแบ แบงแบแต่ละพี่ชายเอ๋ยเพื่อนได้รวมแม่เป็นผู้แสนสื่อได้เพื่อนทวีแสนสื่อได้เพื่อนทวีความเท่ๆเจ้าที่มีละดีสลาย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีก็มีก็จองจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราต้องเป็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยอยู่ใครเอ่ยอย่าคิดเลยหมู่เสยเตยเวยเดี๋ยวไปก็เอ่ย ซอย อยู่ต้องตอนละแอนอยู่แปรไปอยู่ต้องตอนละแอนอยู่แปรไปนางกะนอนผู้เดียวได้บ่มีไผส่ง ไผส่ง ไผส่ง ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อนางอยากมาสวนมองสวนมองว่าสิไปสวนมองสวนมองของอาจะพา อยากพา อยากพาแต่เลือพี่บางเอ่ยเจ้าผู้ปวดก็การ
ค่ะขอเสียงปรบมือสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสี่นางทองพูนแข่งขันนะคะบ้านหายโศกหมู่สิบหกส่งเข้าประกวดค่ะขอ